ครัวคุณย่าอาหารเหนือสวัสดีเจ้า วันนี้คุณย่าจะทำพริกหยวก พริกหยวกยัดใส้เจ้า เม็ดงามงาม สวยงามมาก เม็ดใหญ่ดีขนาด แบบเนี้ยทำยัดไส้ลำเจ้า ไปทำกั๋นเลยเจ้า พริกหยวกนี่อาจจะทำบ่หมดเจ้า มีหมูบด หมูบด กระเทียม พริกไทย รากผักชี สามสหายหรือสามเกลอ แล้วแต่จะฮ้องกั๋นเจ้า คุณย่าจะเอาไส้พริกออก ต้องเอาไส้พริกออกก่อนเจ้า มันจะมีตี้สำหรับใส่หมู อุ้ย ระวังมือ นี่ เอาไส้มันออกแบบนี้เจ้า ทุกเม็ดเลย เต้าตี้จะทำ ตัดหัวมันออกจะสะดวกกว่า เออ แบบนี้สะดวกกว่าเยอะ นี่เลย เลือกเอาเม็ดงามๆ เจ้า พริกนี่คุณย่าล้างแล้วนะเจ้า แบบนี้เลย คุณย่าเอาไส้พริกออกเรียบร้อยแล้วเจ้า สวยงามมาก เม็ดใหญ่ดีขนาด ทีนี้เราจะมาตำเครื่องปรุงกั๋นเลยเจ้า ใส่พริกไทยลงไปก่อน ตำพริกไทยก่อนเจ้า บดๆ มันละเอียด กระเทียม รากผักชี พอต๋ำละเอียดแล้ว เฮาจะเอาหมูบดนี่ลงไปต๋ำตวยกั๋นเลยเจ้า คุณย่าจะใส่ซอสหอยนางรมลงไป หื้อหมูมันมีรสชาติ ใส่ซอสหอยนางรมเสร็จแล้วใส่ผงปรุงรส ปริมาณนี่หื้อพอดีกับหมูนะเจ้า ผงชูรสนิดนึง เกลือ เกลือนิดนึงเจ้า รสชาติเอาแบบตี้ชอบเลย หมูบดนี่เวลาเลือก น่าจะเลือกตี้มันมีมันนักๆ เจ้า ตี้มีมันแทรกนักๆ หน่อย เพราะว่ามันจะได้บ่แห้ง มันจะได้บ่แห้งกระด้าง แบบนี้เลย แค่นี้เจ้า เดี๋ยวเฮาก็ทำก๋านยัดไส้ได้เลย โอเคค่ะ ทีนี้เฮาจะมายัดไส้กั๋นเลยเจ้า ยัดไส้พริกหยวกเยอะไป ต้องทีละน้อยเจ้า ใจ๋เย็นๆ เม็ดใหญ่ๆ แบบเนี้ย ใส่ง่าย แบบนี้เลย อันนี้บิ่นไปหน่อย ลูกใหญ่ดีขนาด แบบนี้แหละยัดไส้เหมาะ จัดก๋านยัดไส้หื้อครบทุกเม็ดเลยเจ้า คุณย่ายัดไส้เรียบร้อยแล้วเจ้า ได้หกเม็ด เพราะพริกมันใหญ่เจ้า ใหญ่ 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 แป้งทอดกรอบเจ้า นิดหน่อย แบบนี้เลย ปิดหน้ามันไว้เจ้า มันจะได้บ่กระจายอะ หมูอะ มันจะบ่ไอ้นี่ออกมา ก็จิ้มลงไปแบบนี้ ทุกอันเลยค่ะ ดังก้องแก้งก้องแก้ง นี่เลย เดี๋ยวเฮาจะไปทอดกั๋นเลยเจ้า เนี่ยตั้งกระทะแล้วเจ้า เปิดไฟละ ใส่น้ำมันลงไป แหมน้อยเจ้า บ่ต้องเยอะจ๋นท่วมเจ้า เอาน้อยเดียว พอน้ำมันฮ้อนลดไฟลงเจ้า เหลือกลางถึงอ่อนนะคะ เอาลงเลย สลับกั๋นเจ้า ปิดฝาไว้ก่อนเจ้า คุณย่ากลัวมันแตก กลัวมันกระเด็น เปิดไฟเบาๆ เจ้า เดี๋ยวสักแป๊บนึ่งเฮาก็กลับไปกลับมา เอาหื้อหมูสุกเจ้า ย่าปิดฝาไว้แหมกำ หมูมันจะได้สุกเข้าเถิงข้างใน อันนี้ไฟเบาเลยเจ้า โห น่ากิน โอ้ย น่ากินจังเลย บางเม็ดก็สุกแล้วเจ้า เอาขึ้นได้เลย ย่าใจ๊กระดาษอเนกประสงค์ซับน้ำมัน ปิดไฟเลยเจ้า นี่เลย เอากรรไกรเล็มเอาตี้ อ๋อ มันติดบ่ได้เจ้า มันติดแค่ผิวนิดหน่อย เอาตี้มันดำๆ ออกเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้าคุณผู้ชม พริกหยวกยัดไส้กับน้ำจิ้ม อันนี้บ่ใจ้น้ำจิ้มเจ้า คือเป๋นพริกหม่าล่า น้ำพริกหม่าล่า ใผจะราดลงไปเลยก็ได้เจ้า ส่วนนี้เป๋นน้ำจิ้มบ๊วย หรือว่าใผจะกิ๋นกับน้ำจิ้มไก่ก็ได้เจ้า โอ้ย กลืนน้ำลาย คุณย่าแอบกลืนน้ำลาย น่ากิ๋นมากมาย ส่วนคุณย่าจะกิ๋นกับหม่าล่า นี่เลย เทลงไปแบบนี้เลยเจ้า กิ๋นกับพริกหม่าล่า โหย น่ากิ๋นก่อเจ้า คุณผู้ชม ลองไปทำต๋ามผ่อนะเจ้า ทำง่ายง่าย กิ๋นเป๋นกับข้าวก็ได้ กิ๋นเป๋นแบบกับแกล้มหรือของกิ๋นเล่นมื้อ เป๋นอาหารว่าง มื้อว่างๆ ก็ได้เจ้า ของกิ๋นเล่นก็ได้เจ้า แล้วแต่อัธยาศัย ต๋ามอัธยาศัยเลย ลองไปทำต๋ามกั๋นผ่อนะเจ้า บ่ได้ลืมนะเจ้า ฝากติดต๋ามครัวคุณย่าอาหารเหนือตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า